โอเคก็สวัสดีคุณผู้ชมชาว Minecraft กันอีกแล้วนะครับผมนะ ซึ่งในคลิปวันนี้นะผมนะ ผมก็จะมาสอนวิธีทำ skin นะผมนะ ซึ่งทำแบบนี้เลย ก็นี่นะผมนะก็เป็น skin ของผมนะผมนะ ซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถทำ skin นี้ได้แบบว่า ง่ายๆเลยเนาะเพียงแค่เตรียมรูปภาพนะผมนะ ซึ่งผมก็มองว่า skin นี้มันเป็นแบบที่แปลกดีเนาะ <laughs> เป็น skin ที่แบบว่าแปลกมากเลยเนาะคุณผู้ชมก็ดูดิ โอ้โห นี่คือผมถอดชุดเกราะให้ดูนะ คือเราสามารถใส่รูปของใครก็ได้เลยเนาะ คุณผู้ชมอาจจะแบบว่าใส่รูปเพื่อนสนิทก็ได้เนาะแบบ โอ้โห ใส่มาแกล้งแบบ แบบทำให้ดูแบบโอ้โหดู skin skin หน้าเพื่อนเป็นแบบนี้เนาะ คือเพื่อนของเราก็สามารถมองเห็น skin นี้ได้เนาะ ส่วนวิธีการสร้าง skin นั้นจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลย ก็มายังวิธีของการที่เราจะสร้าง skin แล้วเนาะ ซึ่งเดี๋ยวเจ้าเว็บ เอ็ม ซี skin dot top เนี่ย เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ใต้ล่างคลิปเนาะ เผื่อคุณผู้ชมจะ search มาก็ search ตามนี้เนาะ เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้เนาะ ซึ่งมาดูวิธีของการสร้าง skin กันบ้างนะผมนะ ให้คุณผู้ชมเนี่ยกดไปยังตรงที่ editor เนาะ เนี่ยตรงนี้เนาะ ไม่รู้ว่าผมอ่านถูกไหม คือผมก็ไม่ค่อยเก่งอังกฤษเนาะ ก็กดไปเลย ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมจะทำลูกศรชี้ให้เนาะ อ่า แปลภาษาให้เองเฉย อ่า เสร็จแล้วนะครับผมนะ เอ่อ อันนี้มันจะมี โอ้ย skin ท่านประยวยที่ผมลงไว้นะผมแล้วก็ อันนี้ผมขอลบก่อนนะ <laughs> โอเค เอ่อ พอคุณผู้ชมมาหน้านี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับผมนะ ก็ให้คุณผู้ชมเนี่ย อ่า มันจะมีนี่เนาะ คือไอ้พวกเนี้ย คือคุณผู้ชมสามารถปรับวาดหรือแก้ไข skin เองได้เนาะ แต่ผมจะไม่ขอลงลึกในรายละเอียดส่วนนี้เนาะ ซึ่งถ้าหากคุณผู้ชมอยากจะสร้าง skin แบบความละเอียดเนาะ มันก็สามารถเลือกได้เนาะ มันจะมีทั้งแบบว่าคูณหกสิบสี่แล้วก็คูณหนึ่งร้อยยี่สิบแปดเนาะ คือผมแนะนำนะ ถ้าอยากสร้างชัดก็หนึ่งร้อยยี่สิบแปดเนาะ แต่ถ้าอยากได้แบบแบบภาพแบบเกมก็หกสิบสี่เนาะ ผมจะเลือกเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบแปดแล้วกัน อ่า เสร็จแล้วนะครับผมนะ คือตรงนี้นะครับผมนะ มันจะมีเขียนคำว่าสตีฟเนาะ คุณผู้ชมกดไปเนาะ คุณผู้ชมอยากเลือกแบบว่าเลือกภาพเป็นอเล็กก็ได้หรือว่าไม่ใช่ดิ เลือกเป็นแบบขนาดของตัวละครเป็นแบบว่าอเล็กก็ได้ สตีฟก็ได้เนาะ ซึ่งผมแนะนำเป็นสตีฟเนาะ แบบภาพมันจะได้ไม่บิดเบี้ยวเนาะ เป็นสตีฟแล้วกันเนาะ เสร็จแล้วนะครับผมนะ ก็ให้เลื่อนขึ้นเนาะ เลื่อนขึ้น อ่า พอเราปรับอะไรเสร็จแล้วใช่ไหม ก็ให้เลื่อนขึ้นเนาะ มันจะมีคำว่าเปิดอยู่เนาะคำว่าเปิดนี่ตรงนี้เนาะคำว่าเปิด ก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยกดไปเลยเนาะ กดไปหนึ่งทีเนาะเนี่ย นี่กดไปเลย ส่วน ส่วนผมจะลงรูปก็คือลงรูปของท่านประยวยนะผมนะ ก็กดไปเลย พอเราเลือกรูปเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็ให้กดเสร็จสิ้นเนาะ ตรงมุมขวาบนเนาะ กดไปเลย พอคุณผู้ชมกดเสร็จแล้วใช่ไหมครับ มันก็คือมันจะ ถ้ามือถือของคนแรงๆก็จะ อาจจะติดเลยก็ได้เนาะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเนาะ คือ คือของผมมันลงไปแล้วมันค้างใช่ไหม เหมือน คือมันไม่ได้แบบมันไม่ได้ค้างแล้วแบบมันหายนะ คือมันจะรอเขาเรียกว่ารอทางเว็บเขา ประมวลประมวลผลแบบรูปออกมาเป็น skin เนาะ ก็รอสักครู่นะผมนะ รอรอรอ รอเขาประมวลแบบประมวลรูปภาพกันก่อนเนาะ คือยิ่งความละเอียดสูง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เนี่ย มันก็จะประมวลนานนะผมนะ ถ้าแต่ แต่ถ้าเราปรับเป็น หกสิบสี่ มันก็จะประมวล ผลเร็วกว่านี้เนาะ ก็รอยาวๆไปครับผมนะ อ่า ก็ เสร็จแล้วนะผมนะ จะเห็นได้ว่าท่านประยุทธ์ของเราก็มาอยู่ในรูปแบบของ skin แล้วเนาะ ซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถดาวน์โหลดได้เนาะ หรือว่าจะแก้ไข ก่อนดาวน์โหลดก็ได้เนาะ นี่มันก็จะมี ฟังก์ชันให้แต่งเติมอีกเยอะแยะเลยเนาะ ซึ่งผมก็จะไม่แต่งเติมเนาะ ส่วนถ้าคุณผู้ชมจะดาวน์โหลดนั้นก็นี่ครับผมนะ มันก็จะมี ปุ่มที่ดาวน์โหลดเนาะ ปุ่มดาวน์โหลดอยู่ใกล้แบบปุ่มที่เราลง skin เลย ก็กดแตะหนึ่งทีตรงดาวน์โหลดตรงนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะขึ้นลูกศรชี้ไว้ให้เนาะ ก็กดไปเลย นี่มันก็จะโหลดแบบนี้นะผมนะ เดี๋ยวเราไปเปิดดูนะว่ามันจะเป็นแบบไหน รูปแบบ skin ก็เป็นประมาณนี้นะผมนะ เดี๋ยวเราไปดู ในเกมบ้างว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ ตอนนี้ผมก็ได้เข้ามายังในเกมเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะไปลง skin ของเราเนาะ <laughs> อันนี้ก็เป็น skin ท่านประยุยที่ผมได้ลงไว้ตั้งแต่แรกกันเนาะ ก็จะกดลบไปก่อนเนาะ กดลบไปก่อน อ่า แล้วก็ ลงใหม่เนาะ ลงใหม่ แล้วก็กด ไปเลย โอเค เดี๋ยวผมขอ หารูปสักครู่ก่อนเนาะ นี่นะผมนะ ก็จะเป็น skin ที่เราได้เพิ่งลงมาเมื่อกี้เนาะ ก็กดไปเลยเนาะ เนี่ย กดไปเลย อ่า นี่นะผมนะ มันก็จะมาในรูปแบบของแบบนี้เนาะ ซึ่ง ถ้าเราลงในด้านของตัวแบบอเล็กเนาะ คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่า ภาพมันจะเหมือนบั๊กนิดหนึ่งเนาะ แบบมันจะหายไปนิดหนึ่งเนาะ แต่ถ้าเราลงแบบสตีฟเนี่ย คือภาพมันจะเต็มแบบนี้เลยเนาะ ผมแนะนำว่าเป็นแบบสตีฟดีกว่าเนาะ ก็กดไปเลย อ่า skin ท่านประโยยก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะผมนะ ถ้าคุณผู้ชมอยากจะเอาไปลงหรือว่าเอาไปใส่รูปหน้าเพื่อนแกล้งเพื่อนก็สามารถทำได้นะผมนะ ซึ่งคลิปนี้ก็ต้องมีเพียงเท่านี้นะผมนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับผมนะ ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะผมนะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
นี่คือช่องที่คุณควรจะกด subscribe ไว้นะครับ subscribe ครับ subscribe สิครับ กด กดครับ กด